เพราะล่าสุดคุณผู้ชมครับ เห็นบอกว่าวันนี้วันที่ 6 ใช่ป่ะเมื่อวานนี้แล้วก็ต่อเนื่องเนี่ยคือมันก็ยังมีกลุ่มที่มาเยอะๆๆตรงรั้วลวดหนามและเห็นบอกภาพนี้คืออะไรจะยั่วทหารไทยหรือว่ายังไง
ครับ ก็คือคนกัมพูชาเข้าใจว่าอัดคลิปแล้วก็ไลฟ์สดแล้วก็ถ่ายมาฝั่งไทยซึ่งเขาล้ำไทยอยู่แล้วนะแต่ตรงนั้นเนี่ยที่เห็นเป็นทุ่งนาจะเห็นว่าเป็นเงาของเจ้าหน้าที่ทหารไทยเขาไปล้อมรั้วลวดหนามเพิ่มปรากฏว่าฝั่งกัมพูชาตะโกนด่าทหารไทยเหมือนทำนองว่าไม่อนุญาตให้มาล้อมรั้ว
ซึ่งทางฝั่งที่เขมรยืนอยู่เนี่ยเราก็เคยยืนยันนะฮะว่ามันคือพื้นที่ของเราแต่ก็เอาแหละเมื่อมันไม่ไปคุณผู้ชมฮะแล้วตอนนี้ก็เหมือนกับเป็นเส้นแบ่งกันอยู่ตอนนี้นี่ฮะ
ใช่
นี่แต่เราก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรนะเอาบานลงก่อนได้ไหมครับมันบังหัวเขมรเดี๋ยวมองไม่เห็นไอ้แก๊งพวกนี้ฮะ นี่ คุณผู้ชมครับและนอกจากนี้เนี่ยนะเห็นบอกว่าบรรยากาศแถวบ้านหนองจานคราวนี้ขนเด็กมาเลยนะฮะโดยเพจ Army Military Force รายงานว่าเริ่มเอาลูกเด็กเล็กแดงนะฮะมาตั้งแคมป์กันแล้ว เหมือนกับนี่ มันจะมีแบบอุ้มเด็กๆมาด้วยอ่ะ
ใช่ใช่นี่
เนี่ยฮะแล้วเอาเด็กๆเนี่ยมานั่งกันอยู่ตรงเนี้ย คืออย่าลืมนะถ้าเราทำอะไรไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็เอาภาพไปฟ้องหาว่าเราไปรังแกสตรีแล้วก็เด็กเนี่ยนะฮะ นี่ให้ดูไปเรื่อยๆ ขณะเดียวกันวันนี้ คุณผู้ชมครับ นี่ ในวันนี้เองเนี่ยคุณรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนเป็นประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนนำคณะกรรมาธิการลงพื้นที่บ้านหนองย่าแก้วนะฮะหนองย่าแก้วเนี่ยจะไม่ค่อยวุ่นเท่ากับบ้านหนองจาน
ครับ
หนองจานนี่จะดุเดือดหน่อยหนองย่าแก้วแล้วคุณโรมรังสิมันต์โรมเขาก็จะไปบ้านหนองจานด้วยแต่จุดแรกเอาหนองย่าแก้วก่อนเห็นบอกว่าวันนี้เนี่ยเข้าไปให้กำลังใจในส่วนของชุดเก็บกู้ระเบิดด้วยใช่ไหมและดูความพร้อมในอุปกรณ์การสแกนโลหะโดยเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าทุ่นระเบิดเก่าสมัยกัมพูชาที่พบในพื้นที่
ใช่ครับ
สำหรับหนองย่าแก้วยังไม่พบระเบิดใหม่ใช่ไหม
ใช่ยังไม่พบฮะ
อันนี้ที่สระแก้วนะฮะอย่าลืมนะท่านต้องแยกไอ้ที่เจอใหม่ๆเนี่ยก็คือแถบอีสานนั่นคือกองทัพภาคที่2 ถูกป่ะ
ครับใช่อันนี้ภาคหนึ่ง
ไอ้ที่อานม้าอุบลถ้าท่านจำมาได้ภูมะเขืออย่างเงี้ย
ปราสาทสองปราสาทก็คือตาควายตามันทม
ตาควายกับตาทมเนี่ยนะฮะล่าสุดอันนี้คือโซนสระแก้วคุณรังสีมันโรมพร้อมคณะหลังจากนั้นไปต่อที่บ้านหนองจานใช่ไหม
ใช่ครับ
และเป็นยังไงบ้าง
ก็มีการเดินทางต่อไปที่บ้านหนองจานก็มีการไปพบกับชาวบ้านที่เดินทางมาให้กำลังใจรวมไปถึงรับฟังปัญหาเรื่องของที่ดินจริงๆจังหวะที่ฟังการรายงานจากพันเอกชัยณรงค์กาศรีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศเนี่ยเห็นบอกว่าเดี๋ยวมันมีจังหวะที่ตอนที่ชาวบ้านเอาพวกเอกสารสิทธิ์ต่างๆเนี่ยมาคุยกับคุณโรมใช่เนี่ย
อ๋อไอ้ที่ดินป่ะ อ๋อนี่ไงเจ๊
เหมือนมายืนยันบอกว่าเนี่ยพวกเราเนี่ยฝากหน่อยแล้วกันสำหรับคณะของกมธ.
น
ของคุณโรม
ส
นส2นส 3
นี่ฮะ ไหนมีไหมมีเสียงไหมเปิดหน่อยสิ
ลองดูบรรยากาศช่วงนี้ฮะ
ทำได้มาตลอด
ทำได้มาปี35 46อยู่ตรงไหนของพี่การ
46 อยู่ข้างบนตรงนู้นครับ
ตรงนี้ 46ยาวมานี่ค่ะที่ดินของคนไทยยังติดค้างอยู่ฝั่งนู้นยังเป็นข้อพิพาทอยู่ซึ่งชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนคือเราไม่เข้าทำกินไม่ได้ 40ปี
มันยังอยู่บริเวณนี้ถูกไหมฮะ
อยู่เลยมาทางนี้ค่ะ
เลยหนองจานเลยครับเป็นอ่างศิลาเป็นบ้านอ่างศิลา
เลยไปหนองจานเป็นอ่างศิลาเป็นหลักเขตต่อไปนะคะที่ยังมีชาวบ้านที่ยังมีเอกสาร
คุณผู้ชมจำได้ไหม46 กับ 47 หลักเขตเดี๋ยวถ้าขึ้นเพจหลัก 46 47 ขึ้นมาสักนิดนึงที่หนองจานเนี่ยเขาจะมีปัญหาตรงนี้แล้วเขาจะถือนส3ใช่ไหมแล้วเบื้องต้นเนี่ยคือก่อนหน้านี้ที่บอกว่า
ใช่ครับ
มีเมียของกำนันใช่ไหม
กำนันลีหรือเปล่า
กำนันลีเนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะที่บอกเป็นผู้มีอิทธิพลแล้วเมียเขาเนี่ยก็เหมือนกับไปยึดที่ของคนไทยจนกระทั่งมีการแจ้งจับอ่ะเดี๋ยวค่อยเล่าเรื่องนั้นเอาตรงนี้ให้จบก่อนหลังจากนั้นเนี่ยทางด้านชุดกรรมาธิการก็ไปสำรวจแนวบ้านหนองจานโดยทหารได้ถ่ายทอดภาพทางอากาศโดยโดรนเนี่ยนะครับอ่ะเป็นยังไงไอ้เดี๋ยวให้ดูภาพโดรน
ก็จะมีการให้ไปดูว่าชุดการทำงานของเจ้าหน้าที่เองก็จะมีชุดประจำการเรื่องของการเอาโดรนเนี่ยบินขึ้นแล้วก็อธิบายตัวของ พันเอกชัยณรงค์เนี่ยก็ชี้แจงว่าตรงจุดเนี้ยคือจุดที่กัมพูชาลุกล้ำเข้ามานะและเดี๋ยวมันมีบางช่วงจะเห็นว่ายังมีชาวกัมพูชาเหมือนระดมพลเข้ามาในพื้นที่ลองฟังบรรยากาศช่วงนี้ก็ได้ฮะ
นี่
แล้วก็เอาพลาสติก อันนี้เป็นแนวลวดหนาม เนี่ยครับอันนี้เป็นหมู่บ้าน หนองจาน ฝั่งที่กัมพูชาเข้ามาลุกล้ำนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นเส้น58ของกัมพูชา46อยู่นี้ไล่มาข้างล่างเป็น47ตรงนี้เป็นสระน้ำ UN ที่เป็นสระน้ำที่ขุดไว้ใช้ตอนที่ค่ายอพยพ
โอเค
นะครับย้อนกลับมาตรงจุดที่สร้างเพิงอยู่ เพิงสร้างใหม่เป็นสร้างแบบง่ายๆคือเอาไม้มาพันมามัดแล้วก็เอาพลาสติกเอาอะไรมาคลุม
ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราก็จะต้องมีแผนในการผลักดันเขาออกไหมฮะ
อ๋อไอ้ตรงนี้ไม่ต้องเพราะว่าเขาทำในฝั่งประเทศ
ไม่ต้อง เป็นแค่การยั่วยุของเขาอย่างเดียว
ใช่ครับ จาก46เป็น47
อันนี้เวลาบอกว่าในฝั่งประเทศเขาเนี่ยรวมไปถึงว่า แม้กระทั่งเส้นที่เราอ้างถึงเนี่ย ก็คืออยู่ในฝั่งประเทศเขาจริงๆคือผมเข้าใจมี3เส้นถูกไหม
หมายถึงว่ายังไงนะครับ ครับ
อันนี้เส้นเขตตามหมุด
ใช่ตามหมด
ที่มีการอ้างถึงแล้วก็มีเส้นกัมพูชาแล้วก็มีเส้นไทยไอ้จุดเนี้ยที่เขามีการตั้งเพลิงเนี่ยเป็นการตั้งเพลิงของฝั่งเขาอย่างแท้จริงแม้กระทั่งนับจากเส้นสีน้ำเงินของเราตอนแรก
ใช่ อยู่ฝั่งเขา อยู่ฝั่งเขาใช่ อยู่ในพื้นที่อ้างสิทธิ์
ข
ล้ำเข้ามานิดนึง ของเส้นนั้นเส้นน้ำเงินกับเส้นแดง
องเรา โอเคแสดงว่าก็ล้ำมานิดหนึ่ง
นิดหนึ่งแต่ตัวเนี้ยเราถ้าเกิดเราดำเนินการคือประท้วงตาม MOU ปี 43
ซึ่งมีการประท้วงเลย
มีประท้วงแล้วครับทำหนังสือแล้วนะครับที่เราเขาตั้งเป็นเขาจะปิดถนนนี้แล้วก็เดินเข้ามา
โอเค
เนี่ยครับจะทำเป็นเพิงง่ายๆก็เอาผ้าพลาสติกมาคลุมทำเป็นไม้ทำอะไร กลางคืนก็จะมีคนเฝ้าประมาณสัก5 ถึง 10 คน แต่กลางคืนจะมืดมากไม่มีไฟไม่มีอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็อยู่ไม่ได้แต่ก็จะมีคนยืนเฝ้า รายวัน
อาจจะมีการแบบปะทะกันด้วยวาจาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ไม่มีประทัดด้วยวาจาแล้วครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เอาทหารไปยันแนวเนี้ยปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไม่กล้าล้ำเข้ามา
แล้วคอฟอเราอยู่ตรงไหนนะฮะ
แนวใครแนวมัน คฟ.ตอนนี้เรา standby อยู่ที่อบต.หนองมุ่นครับพร้อมปฏิบัติเมื่อเกิดสถานการณ์
โอเค ก็มีเหตุ
ครับ
ก็คือตรงนี้ก็เป็นจุดเฝ้าระวังแหละ
ใช่ครับจุดเฝ้าระวังครับ
โอเค แต่ว่าในพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้มี
ฮะหลังจากนั้นคณะพาไปดูสแลนใช่ไหมแล้วแนวรั้วรวดหนามซึ่งมีการติดป้ายจากท่านผู้ว่าสระแก้ว3ภาษาเตือนเขมรนะฮะว่าอย่าสร้างสิ่งลุกล้ำให้รื้อถอนออกไปแล้วก็ก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหมที่เขมรลุกฮือขึ้นมาเนี่ยอันนี้ดูแนวสแลนหน่อยนะฮะ
ใช่ครับ นี่ก็มีการเดินไปฮะไปชิดแนวสแลนแล้วคุณโรมก็ไปเปิดสแลนดูด้วยว่าฝั่งนู้นเป็นยังไง
นี่ อ๋อนี่ อยู่ไหมฝั่งนั้นอยู่ไหม
มันมีบรรยากาศตอนที่เราเอากล้องเนี่ยเสียบเข้าไปในรูนี้ด้วยจะเห็นว่าฝั่งนู้นเองยังคงมีชาวกัมพูชาเนี่ยทั้งทหารเจ้าหน้าที่บางคนเนี่ยพอเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ไทยมาปุ๊บเอาละยกมือถือถ่าย
ไหน อ๋อ ยกมือถือถ่าย
นี่
นี่ ยกแค่มือถือใช่ไหมแต่ไม่ได้แจกนิ้วใช่ไหม
ไม่มีความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้น
นี่ แต่ตรงนี้ก็นิ่งๆแล้วนะวันนี้เนี่ยแล้วกลุ่มเนี้ย
ก็คือเป็นเนี่ยมีทั้งทหาร
อ๋อถ้าเรายกผ้าเขาก็จะแห่เข้ามาใกล้ๆ
ใช่เขาจะเห็นแล้วเขาจะมองว่าเราทำอะไรกันอยู่แล้วก็จะหยิบกล้องมือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้
นี่
นี่
ยี่ห้อเดียวกับที่เคยตกภูมะเขือป่ะ ที่ถ่ายคลิปฝังระเบิดอะ นี่ ลืมเลยเนาะให้ทีมข่าวเนี่ยช่วยซูมมือถือเขมรหน่อยว่าใช้ยี่ห้ออะไรกัน ทีหลังเนี่ยต้องไปซูมด้วยนะว่าจะใช่รุ่นเดียวกับที่เขมรทำตกไว้ตอนลอบวางระเบิดหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ นี่อ๋อระวางกั้นอย่างนี้
ครับ
และเราก็ขึงผ้าดำเอาไว้สแลนเอาไว้ เพราะไม่มีคูน้ำกั้น
ใช่ครับ
นี่ฮะ อ๋อนี่แต่เขาก็ไม่ได้ด่านะอาจจะเป็นแค่การยกกล้องถ่ายแล้วไงต่อ
ก็เนี่ยเบื้องต้นเองก็คือคุณโรมก็มาดูตรงจุดนี้หลังจากนั้นก็มีการมาให้สัมภาษณ์เรื่องเกี่ยวกับวันนี้ที่ลงมาดูพื้นที่2พื้นที่ก็คือหนองหญ้าแก้วกับหนองจานคุณรังสิมันต์โรมบอกว่าการเดินทางมาครั้งนี้ก็คือยืนยันบอกว่ามันมีเรื่องของการลุกล้ำของชาวบ้านฝั่งกัมพูชาเข้ามาในดินแดนไทยประมาณสัก170หลังคาเรือนซึ่งตรงจุดนี้ก็มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ทหารและหน่วยงานต่างๆบอกก็ทำไปตามกระบวนการส่วนเรื่องของอธิปไตยต่างๆก็ยืนยันว่าเขตแดนที่เขาลุกล้ำเข้ามาเนี่ยก็เป็นฝั่งไทยจริงๆส่วนหลังจากนี้ก็ฝากทางพี่น้องทหารนะให้อดทนอดกลั้นพี่น้องชายแดนก็ให้อดทนอดกลั้นเรื่องของกัมพูชาที่พยายามจะยั่วยุและทำให้บ้านเราเนี่ยดูแย่ในสายตาชาวโลกลองฟังเสียงดูฮะ
นะครับคือจริงๆผมก็สนับสนุนแนวทางที่ทางฝ่ายทหารทำอยู่คือการอดทนอดกลั้นนะครับคือทางกัมพูชาเนี่ยเขาพยายามทำให้เราดูแย่เขาพยายามที่จะสร้างบรรยากาศให้เหมือนกับว่าเราเนี่ยไปรังแกเขานะครับอันนี้มันเป็นแท็กติกที่ทางกัมพูชาเขาทำมาโดยตลอดนะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนะครับ เมื่อกี้ก็คุยกับทางท่านผู้การเนี่ยก็เราพยายามอดทนอดกลั้นอย่างถึงที่สุดนะครับแล้วก็พยายามที่จะไล่จากเบาไปหาหนักเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นแนวทางที่ดีแต่อย่างไรก็ตามมันก็ต้องมีความชัดเจนคือสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าเรื่องเส้นเขตแดนเนี่ยนะครับจะเป็นหนึ่งใน เรื่องสำคัญที่จะทำให้เราสามารถที่จะเคลียร์ได้อย่างชัดเจนว่าตกลงแล้วเนี่ยชาวบ้านที่อยู่เนี่ยนะครับ อาจจะไม่ใช่แค่173มันอาจจะมากกว่านั้นเนาะในการที่อาจจะต้องมีการผลักดันกลับออกไปนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องสร้างความชัดเจนนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยผมอยากจะแบ่งอย่างนี้ว่าระยะสั้น ผมอยากให้แนวหน้าเนี่ยนะครับผู้ปฏิบัติการเนี่ย มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่เพียงพอ ผมคิดว่าวันนี้ เราน่าจะสามารถดำเนินการได้นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในแนวทางที่จะต้องทำอันที่สองเนี่ยนะครับในเรื่องของการพูดคุยเจรจาอย่างเช่น JBC อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าก็ต้องดำเนินการมันจะมีการทิ้งช่วงของการพูดคุย JBC เป็นเวลานานซึ่งทำให้การพูดคุยในเรื่องของการ ปักหมุดเขตแดนการปักปันเขตแดนไม่เกิดความชัดเจนเนี่ยไอ้เหล่า
นี่ฮะ ขณะเดียวกันนอกจากนี้แล้วเห็นบอกว่าอีกหนึ่งชุดคุณกันจอมพลังก็ลงไปใช่ไหม
ใช่ครับ
โดยวันนี้ลงไปที่หนองจานเหมือนกันเอาอุปกรณ์เสริมความปลอดภัยมาให้กับเจ้าหน้าที่ทหารคุณผู้ชมครับบังเกอร์เพื่อปกป้องชีวิตของทางเจ้าหน้าที่แล้วก็จะมีเขาเรียกกล้องวงจรปิด
ครับ
นี่
มันก็จะมีขบวนรถ
โดยเบื้องต้นวันนี้เนี่ยเห็นบอกพันเอกชัยณรงค์ก็ท่านเดียวกันกับที่ไปดูคณะกรรมาธิการ
ใช่ครับ
นี่ฮะ วันนี้เห็นบอกคุณกันเอามามอบให้โดยแกลงไปที่บ้านหนองยะแก้วตามถนนศรีเพนจุดนี้ก็เป็นจุดซึ่งจะทำบังเกอร์ให้แล้วก็จุดนี้เองเนี่ยเห็นบอกว่า คือตอนนี้เขามีแนวลวดหนามใช่ไหมแล้วเราก็กันสแลนสีดำเอาไว้2ชั้นซึ่งมีป้ายติดคือจุดเดียวกันกับที่คุณรังสิมันลงไปเลย
ครับใช่ทั้ง2จุดเลยก็คือวันนี้คุณกันจอมพลังมาช่วงบ่ายก็จะเห็นว่าเนี่ยมีการไปลงพื้นที่อย่างจุดที่ไปเองเนี่ยก็คืออย่างไปดูจุดที่เป็นสแลนก็ได้ฮะของจุดบ้านหนองยาแก้วก่อนจุดนี้เองเนี่ยไปก็คือมันมีป้ายที่บอกป้าย3ภาษาก็ไปเช่นเดียวกันคุณกันก็ไปดูตรงจุดนั้นแล้วก็ดูแนวรั้วลวดหนามรวมไปถึงไปดูว่าฝั่งของกัมพูชามีความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าซึ่งเบื้องต้นเองเนี่ยตรงจุดนี้คุณกันบอกว่าเห็นบอกคุณกันบอกยืนยันว่าตรงนี้มันก็เป็นฝั่งไทยแล้วมันมีช่วงหนึ่งคุณกันพยายามจะตะโกนไปฝั่งโน้นนะโบกมือทักทายเข้าใจว่าก่อนคุณกันลงพื้นที่มีคนไปท้าทาย
นี่ ว่า
ทำนองบอกว่าเหมือนจะทำร้ายลูกของคุณกันซึ่งคุณกันก็เลยไม่พอใจแล้วก็โกรธเลยบอกวันนี้ตั้งใจจะมาดูตรงจุดนี้หน่อยซิว่าเขมรมันจะมาจริงๆหรือเปล่าแต่ก็เห็นว่าไปแล้วก็ไม่ได้มีการลุกฮืออะไร
นี่มีเสียงตะโกนเรียกป่ะ
มีบรรยากาศตอนที่ say hello ฮะ
มีไหม
say hello ตะโกนไปอ่ะ
แต่ว่าไม่ได้เข้าไปถึงแนวสแลนถูกไหม
ไม่ ยืนอยู่ตรงจุดสแลนเลย
เพราะเป็นจุดที่ให้เข้าได้แค่นี้ นี่ มีไหมเสียงตะโกนเรียก
หลังจากดูป้ายเสร็จป้าย3ภาษาที่มีการติดเอาไว้หลังจากนั้นคุณกันจอมพลังลงพื้นที่บ้านหนองยาแก้วตรงจุดนั้นเองเนี่ยเห็นบอกมีชาวกัมพูชาประมาณ20คนมายืนอยู่พอยืนอยู่แถวแนวรั้วลวดหนามคุณกันก็เลยมีการโบกมือทักทาย เสร็จแล้วปุ๊บคุณกันก็คือ เหมือนพูดทำนองเซฮัลโหลฮะ
เจอป่ะ นี่ฮะ ไม่เป็นไรเปิดเสียงเลยทีมงานเปิดขึ้นมาเลยเปิดขึ้นมาเลยดันขึ้นมาเลยตอนนี้ดันเสียงขึ้นมา นี่ ที่หลังจากนั้น นี่ แต่เขาก็ไม่ได้ไปทำอะไรนะก็แค่เหมือนกับเนี่ย
ไม่ฮะ นี่
คุณไหมคุณไหม คุณไหม มีคำว่าคบไม่ได้ภาษาเขมรนี่อะไรตั้งชื่อเพิ่มไปด้วย
ใช่ก็นี่แหละอาเคริน
อาเคลินเนี่ยเหรออาเคลินนี่คือรวมของความแย่ใช่ไหม อาเคลิน my friend นี่ไทยแลนด์อยู่นี่อยู่นี่ แล้วอย่างนี้เราไลฟ์สดได้ไหม
ต่อมา
หลังจากนั้นฮะก็คือตัวของพันเอกชัยณรงค์แล้วก็คุณจันการจอมพลังเองเนี่ยอยู่ในพื้นที่เห็นบอกว่ามีทั้งเด็กผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายประมาณสัก10 คนเดินอ้อมมาริมแนวรั้วลวดหนามตรงแถวๆจุดนี้แล้วมายืนมองเฉยๆบริเวณแนวลวดหนามเข้าใจมาสังเกตการณ์ว่าพวกเราเนี่ยฝั่งไทยกำลังทำอะไรอยู่เดี๋ยวฟังเสียงคุณกันหน่อยก็ได้ฮะให้สัมภาษณ์หลังจากลงพื้นที่ตรงจุดนี้
หลังจากที่รอบที่แล้วเรามาในพื้นที่นะเราไม่ได้มาเปล่านะครับเราก็มาดูว่าสามารถที่จะช่วยงานอะไรของเจ้าหน้าที่ได้บ้างนะฮะแล้วก็ มีความต้องการอะไรที่เขาอยากใช้เร่งด่วนไหมนะครับก็มี2เรื่องที่เรารับมาคราวที่แล้วก็คือในส่วนของกล้องวงจรปิดนะครับก็อย่างที่เราเห็นครับนะก็จะมีเขมรมาบ้างทำนู่นทำนี่เราก็ไม่รู้หรอกว่าจะทำอะไรนะครับก็เรามีกล้องวงจรปิดเราก็จะเห็นภาพแล้วว่าเขามาทำเรื่องอะไรที่เป็นอันตรายกับทางเจ้าหน้าที่หรือคนไทยหรือเปล่านะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของบังเกอร์นะครับบังเกอร์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สามารถปกป้องคุ้มครองชีวิตของเจ้าหน้าที่ได้นะเพราะว่าอย่างภาพที่เราเห็นน่าสงสารเนอะ เจ้าหน้าที่ตอบโต้ก็ไม่ได้นะเผื่อเกิดเหตุอะไรขึ้นมาก็อย่างน้อยก็มีที่หลบภัยให้อุ่นใจหน่อยก็ยังดีนะครับผมก็เลยจัดในส่วนของจะทำบังเกอร์แบบเวทเดียวกับตรงตาเมือนทมให้นะครับก็จะเอามาวางอยู่ตรงจุดที่ทางเขาเนี่ยมีความต้องการนะว่าตรงไหนบ้างซึ่งตอนนี้เรารับออเดอร์มาทั้งหมด2จุดนะครับก็ตอนนี้ของมาแล้วแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะรถเครนจะยกลงนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาทีมงานเนี่ยมาคอย ประกอบแล้วก็
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะและเรากลับมาตรงนี้อีกจังหวัดหนึ่งสุรินทร์คุณผู้ชมครับให้ดูวันนี้หน่อยคือวันนี้เห็นบอกเจ้าหน้าที่เขาไปลาดตระเวนตลาดแล้วที่กาบเชิงนะฮะตลาดช่องจอมคุณผู้ชมฮะที่อำเภอกาบเชิงเดี๋ยวดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งเห็นบอกเจ้าหน้าที่ไปเจอร้านขายผ้าปูที่นอนแล้วไปเจอแม่ค้าเขมรรายหนึ่งกำลังขี่ซาเล้งและยังไงเจ้าหน้าที่ไปคุมตัวเลยเหรอ
ใช่คือก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่อนุญาตให้กับคนกัมพูชาอยู่ในพื้นที่แล้วก็คือขอให้กลับเดินทางกลับทั้งหมดปรากฏว่าเขาได้รับรายงานเข้ามาว่ามีชาวกัมพูชาเป็นแม่ค้ากลับเข้ามาในพื้นที่เข้าใจเหมือนมันจะมาเตรียมเปิดร้านหรือเปล่า
นี่ คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะฮะว่าเขมรตอนนี้อดอยากมากแล้ววันนี้ที่ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องผลักดันออกคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเขมรมันอดอยากถึงขนาดที่ว่าตอนนี้ตอนที่เราผลักดันเขาออกไปเนี่ยเห็นบอกเขาแอบกลับมา
ใช่
คุณผู้ชมรู้ป่ะเขากลับเข้าไทยยังไงแสดงว่าบ้านเราเนี่ยไอ้คำว่าสุวรรณภูมิแผ่นดินทองเนี่ยมันของจริงเพราะเนื่องจากว่าตอนเข้าไปอยู่เนี่ยตอนนั้นเขาอดอยากเขาต้องนั่งเครื่องบินจากเขมรแล้วเขาบอกไปลาว
ไปลาวก่อน
นะฮะเพราะถ้าเข้าทางด่านบ้านเราเนี่ยแล้วอยู่จะกลับมาที่สุรินทร์เนี่ยมันกลับไม่ได้ที่ช่องจอมพอไปถึงเขมรอดอยากก็เลยต้องนั่งเครื่องบินไปลงลาวและหลังจากลาวเนี่ยเข้าใจว่าก็นั่งรถเลยข้ามมาจากลาวข้ามมาสุรินทร์นะฮะ แล้ววันนี้ก็ความซวยอีกทหารดันไปเจออ้าวกลับมาได้ยังไงไหนบอกให้ไปแล้วแล้วเขาว่ายังไงบ้างไอ้
คือเบื้องต้นเองวันนี้แม่ค้ารายนี้ไม่กล้าให้สัมภาษณ์อะไรกับเราเราพยายามจะเข้าไปสอบถามข้อมูลเจ้าตัวเองเนี่ยปฏิเสธที่จะพูดคุยแต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันบอกว่าต้องมีการผลักดันกลับประเทศตามข้อมูลที่เจ้าหน้าที่บอกก็คือเขากลับไปแล้วเขาไม่มีอันจะกินเขาเลยตัดสินใจจะกลับมาที่นี่
โอ้โห นี่ มีเสียงเจ้าหน้าที่เข้าไปคุยบ้างไหมนี่ใช่ไหมซวยเลยฮะอุตส่าห์นั่งเครื่องบินจากกัมพูชาไปลงลาวแล้วจากลาวนั่งรถตู้หนีกลับเข้ามาไทยและทหารก็ดันเจออีกแล้วก็จับอีก
ใช่เป็นบรรยากาศ
ซวยเลยฮะมีแค่นี้ใช่ไหม
ใช่
นี่ รู้สึกจะมีเป็นภาพที่คุยกับทางด้านของแม่ค้ารายนี้คุณผู้ชมครับกลับมาอีกอันหนึ่งที่บอกว่าตอนนี้คนเขมรกำลังแย่ท่านลองคิดดูก็แล้วกันถึงขนาดต้องนั่งเครื่องบินจากประเทศตัวเองไปลงลาวลองนึกภาพว่าลำบากขนาดไหนแล้วรีบหนีกลับเข้ามาไทยเพื่อมาหากินต่อปรากฏบ่อนเขมรคาสิโนก็จะพังแล้วตอนนี้
ใช่ครับ ใช่เขาบอกว่าบ่อนนี้คือแหล่งรายได้สำคัญของคนกัมพูชาแต่ปรากฏว่าวันนี้เราไปเจอกับคุณท็อปฮะเป็นคนไทยที่เคยเป็นพนักงานอยู่คาสิโนเข้าใจว่าเขาก็คือมีข้อมูลจากฝั่งนู้นนั่นแหละบอกยืนยันบอกว่าณขณะนี้เองเนี่ยฝั่งกัมพูชากำลังแย่เพราะว่าปิดด่านมาร่วม2เดือนแล้วยอมรับว่าคาสิโนตอนนี้ในแถบของชายแดนเองปิดบ่อนถาวรทั้งหมดตามมาตรการที่ไทยเองก็ปิดด่านทำให้ณขณะนี้เองนักเดินทางโดยเฉพาะคนที่เป็นนักพนันเนี่ยจากคนไทยเนี่ยไปฝั่งเขมรไม่ได้ปรากฏว่าบ่อนตรงนู้นก็กำลังเดือดร้อนเท่าที่ตัวเองได้มีโอกาสพูดคุยกับเพื่อนคนกัมพูชาที่ทำงานดูแลสวนหรือแม้กระทั่งทำงานอยู่ในบ่อนคาสิโนเขาตอบบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้คือมันปกติแหละแต่มันเปิดไม่ได้ก็ขาดรายได้บ่อนเองนะขณะนี้ปิดเป็นการถาวรเกือบทั้งหมดแล้วรายได้ต่อเดือนตอนนี้น้อยมากๆพนักงานคาสิโนที่เป็นชาวกัมพูชาก็เห็นบอกว่าตอนนี้หลายๆคนก็ต้องเหมือนทำนองว่าออกจากพื้นที่เปลี่ยนอาชีพไปทำอย่างอื่น
คนเฝ้า
ตอนนี้บ่อนเขาปิดครับ ก็ให้พนักงานพักไปชั่วคราวจนกว่าด่านจะเปิดครับเหลือเฉพาะส่วนที่คนเฝ้าคาสิโน ของอย่างเช่นพวกรปภ.จะเป็นของคนกัมพูชาทั้งหมดที่อยู่ฝั่งนู้นนะฮะส่วนมากจะมีคนไทย จะเป็นส่วนมากครับตั้งแต่ช่วงเดือนที่ผ่านมาติดต่อไม่ได้ เขาน่าจะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่หรือเปลี่ยนเบอร์ใหม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็ทางนั้นเขาก็มีแต่บอกว่ารอให้สงบก่อนเขาถึงจะเปิดอีกทีครับ ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์ยังเป็นอย่างนี้เขาก็ยังไม่เปิดครับ ก็น่าจะเดือดร้อนอย่างที่คนไทยเป็นอยู่ พวกเขาอาจจะไม่มีกินเหมือนที่ฝั่งไทยยังมีของยังพอกินได้ แต่ฝั่งนู้นผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ยังไงเป็นยังไงกันบ้าง อ๋ออยากให้เปิดด่านเร็วๆนะครับ เพราะว่าจะได้เศรษฐกิจทาง เนี้ยจะได้ดีขึ้น เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีเลยครับย่ำแย่ ทุกคนก็อย่างพวกมอไซค์วินก็หากินไม่ได้ก็เงียบไปเลยส่วนมากจะได้ลูกค้าจากฝั่งกัมพูชาเข้ามาตลาด ครับตอนนี้
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันวันนี้ที่น่าสนใจก็คืออันนี้คือจะเห็นแล้วว่าเขมรกำลังเจอปัญหาแต่ที่น่าสนใจคือนิตยาผมไม่รู้มันกลับมาหรือยังเนี่ยนะฮะจำได้ใช่ไหมสภ.รัตนาธิเบศร์นิตยาเรื่องเงิน10
ครับ
ล้าน แล้วก็ตอนนี้เขมรเขาไล่กลับมาหมดแล้วแต่ตอนนี้ไม่รู้นิตยายังไม่โดนจับเลยจนถึงทุกวันนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่สุรินทร์ดูบรรยากาศไหมเห็นบอกว่าเป็นทหารที่อยู่ที่ปราสาทตาเมืองธมใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เขาได้กลับบ้านมาพักเห็นบอกครอบครัวรับขวัญ
ใช่ครับก็มีบรรยากาศก็คือจริงๆเขาลากลับพักมาที่บ้านเนี่ยช่วงวันที่4กันยายนที่ผ่านมาชื่อว่าพลทหารฟิล์มนะฮะกลับมาที่บ้านอันนี้เป็นคลิปตอนที่คุณแม่เขาดีใจมากๆบอกว่าเหมือนได้เจอกันครั้งแรกหลังจากที่ลูกไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ปราสาท
นี่ คืออย่างนี้บางคนถามว่าทำไมต้องเบลอหน้าคือจริงๆแล้วคุณผู้ชมฮะเรายังเป็นห่วงความปลอดภัยเพราะบางทีตามเมืองธมอ่ะมันก็ยังไม่ได้เสด็จสักทีเดียวเนี่ยนะฮะคือบางทีเดี๋ยวถ้าเขมรมันเห็นว่าเขาไปลาดตระเวนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไม่ปลอดภัยมันก็เลยอาจจะต้องขอเบลอหน้าน้องทหารเอาไว้สักนิดหนึ่งนะฮะยกเว้นจุดที่เคลียร์ได้อย่างภูมะเขือเนี่ยอันนี้เปิดได้อันนั้นตีทับกระจายไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะแต่ก็อย่างที่ทราบว่าตาควายก็ยังเหมือนกับยังไม่สะเด็ดน้ำเนี่ยนะฮะล่าสุดเนี่ยวันนี้น้องเขากลับมานี่ก็เลยเป็นคลิปเห็นบอกว่าวันที่มีการปะทะกันครอบครัวเป็นห่วงมากใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
และยังไงต่อ
คือน้องเองเนี่ยอยู่แนวหน้าเลยที่ปราสาทตาเมือนธมวันที่มีการปะทะหนักๆก็คือ24เนี่ยตอนนั้นน่ะลูกชายก็อยู่ที่นั่นด้วยบอกว่าครอบครัวเป็นห่วงมากๆลูกเองลากลับบ้านมาวันที่4กันยายนที่ผ่านมาก็เห็นบอกเจอหน้าครั้งแรกบอกสีหน้าสีตาลูกเองเนี่ยรู้สึกบอกว่าก็ดีใจมากๆที่แม่บอกว่าลูกก็ปลอดภัยแล้วก็กลับมาที่บ้านเบื้องต้นขณะนี้เห็นบอกลูกกลับไปประจำแนวหน้าอีกแล้วนะฮะใช่
อ๋อเหรอ เดี๋ยวขอฟังเสียงในคลิปหน่อยสิฮะเดี๋ยวขอฟังเสียงในคลิปหน่อย
ลูกให้หลานค่ะจ้าโอ้ดีใจหลายค่ะมื่อนี้ค่ะ มาผูกขวัญให้ลูกหลานค่ะมื่อนี้ลูกหลานข่อยมาแต่ปราสาท หยังปราสาทหยังก็ ปราสาทตะเมือน ปราสาทตะเมือนชมปราสาทตะควายแม่ลูกหลานมาผูกขวัญให้ลูกให้หลานค่ะสาธุสาธุในเด้อลูกหลานข่อยมาเห็นบ่ชื่นใจชื่นใจพ่อแม่พี่น้องผูกแขน เอิ้นขวัญให้หลานค่ะสิกลับไปอีก
ตาควายขึ้น
แม่นไปเอาให้ได้งวดนี้แล้ว มาเติมแห้งน้ำพี่น้องตั้ง มาเติมแห้งน้ำพี่น้ำมองนี่คุณแม่เนี่ย กลับมา
คือได้มีโอกาสกลับมาเจอเมียด้วยเจอแฟนด้วยมาเติมแรงอ่ะคุณผู้ชมฮะคืออันนี้จะลดความเครียดของพี่น้องทหารด้วยเพราะอยู่ที่นั่นมันเครียดแล้วก็ได้กลับมาสักพักหนึ่งได้มาเจอภรรยาเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าล่าสุดเนี่ยทางคุณแม่ก็เลยบอกว่าเนี่ยลูกไปประจำที่ตาควายตั้งแต่
ครับ
24 กรกฎาคมยอมรับว่าตัวเองก็หวาดกลัวเหมือนกันเนี่ยนะครับตั้งแต่เขาเรียกอะไรนะตั้งแต่ตอนที่มันมีการยิงประทะกันแต่ก็ภูมิใจลูกชายแม้ว่าในคืนแรกที่ประทะกันจะตกใจเสียงปืนใหญ่ที่เขมรยิงเนี่ยนะฮะจนทำให้เกิดความกลัวแต่ตอนนี้ก็เริ่มชินและพอลูกชายกลับมาบ้านก็เลยมีการรับขวัญแต่สิ่งหนึ่งที่ห่วงที่สุดเลยก็คือการลาดตระเวนเพราะมีข่าวว่าทหารเหยียบทุ่นระเบิดเป็นประจำเนี่ยนะฮะก็ภาวนาขอให้ลูกรอดปลอดภัย
ใช่ครับ
วันนี้วันที่อะไรเนาะเมื่อวานก่อนเลยเนาะจ้ะเมื่อวานก็เรียกขวัญเขาจ้ะ
ทำพิธียังไงบ้างคะพิธีเรียกขวัญ
ก็ ถ้าน้องกลับมาก็คิดว่าโอ๊ยน้ำตาจะไหลแล้ว <laughs> คิดว่าจะเส้นหัวหมูอะไรอย่างนี้นะ <laughs> ก็เลยทำให้น้องจ้ะ ก็ คิดถึง <laughs> ก็ภูมิใจในตัวเขาค่ะที่ ได้มาอยู่ <laughs> จุดนี้แล้วก็ได้รับใช้ชาติเนาะ จ้ะ ก็ภูมิใจค่ะ <laughs> น้องก็บอกว่าไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยครับแม่นะ <laughs> ที่ได้รับใช้ชาติก็ตอนแรกก่อนที่เขาจะเข้าไปเนาะเข้าชายแดนแม่ หนูไม่ได้โทรมาแล้วนะกีตา จ้านั่นแหละโอ้พูดกับแม่ด้วยว่าใจด้วย หนูไม่ได้โทรมานะครับ ก็ประมาณ วันที่ 28 ตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 28 แล้วก็ไม่ได้โทรกลับแม่ก็นอนไม่หลับกินก็ไม่ได้ ที่ไปอยู่อพยพจากศูนย์สกาดเนาะศูนย์บ้านสกาดโรงเรียนบ้านสกาด แล้วเขาก็ย้ายสีขอ ย้ายให้ไปอยู่สีขอ ประมาณ15 วันนะคะทั้งหมด ก็ จ้านั่นแหละ ก็รู้สึกว่านอน <laughs> ไม่หลับกินก็กินไม่ได้
ตอนนั้นน่ะเราอวยพรลูกชายว่ายังไงที่ขอให้เขาปลอดภัย
จน จ้าก็ขอให้เขาปลอดภัยให้พระคุ้มครองเจ้าที่เจ้าทางแถว ปราสาท
หัวอกแม่คุณผู้ชมฮะยังไงก็นอนไม่หลับหรอกคุณผู้ชมฮะลูกชายอยู่ที่ชายแดนล่าสุดเจ๊เอ๋ไปอยู่สุรินทร์เหรอเนี่ย
ไปอีกแล้วฮะ
เจ๊เอ๋ไปทำอะไร
ไปเหมือนทำโรงทานจะบอกโรงทานโรงครัวขออภัยฮะโรงครัวให้กับพี่น้องทหารนี่เจ๊เอ๋ไปที่อำเภอพนมดงรักฮะเจ๊เอ๋บอกว่าคือเจ้าตัวเองเนี่ยมาเป็นจิตอาสามาทำข้าววันหนึ่งเนี่ยประมาณสัก 1,500 ถึง 2,000 กล่อง ควักเงินส่วนตัวนะฮะตกวันละ 50,000 บาทจะทำลักษณะนี้เนี่ยเห็นบอกว่าทำมาแล้วเนี่ย4 เดือนแล้วก็จะเดินทางไปทำโรงครัวเรื่อยๆอำเภอพนมดงรักจะมาทุกวันเสาร์กับวันอาทิตย์รวมค่าใช้จ่ายต่อเดือนประมาณสัก 200,000 บาท
โอ้โห เจ๊เอ๋เอาเงินตัวเองเลยเหรอ
ใช่บอกเอาเงินส่วนตัวฮะแล้วก็เห็นบอกเบื้องต้นวันนี้
เอาไปแจกทหารเหรอ
แจกทหารก็คือเดี๋ยวเข้าใจว่าคงมีพี่น้องทหารเนี่ยลงมารับฮะแล้วก็ตัวของเจ๊เอเองก็มีบางส่วนที่มีการเอาเข้ากล่องเนี่ยไปยังฐานทหารที่อยู่ใกล้ๆเอาไปมอบให้แล้วเขาก็ไปกระจายกันต่อเนี่ยวันนี้เจ๊เอให้สัมภาษณ์บอกว่าทหารทั้งพื้นที่ปราสาทตาควายแล้วก็ปราสาทตาเมือนธมเองเนี่ยมาระบายกับตัวเองให้ฟังตัวเองรู้สึกเจ็บใจทุกครั้งที่เวลามันมีทหารเหยียบทุ่นระเบิดแล้วระเบิดพวกนี้เป็นระเบิดของเขมร
อ๋อ
รู้สึกฝังใจมากๆทหารฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาบอกทหารไทยจะมาเล่าว่าเวลาทหารไทยไปเหยียบทุ่นระเบิดของกัมพูชากัมพูชามักจะร้องดีใจแล้วส่งเสียงเฮลั่นนะทุกครั้งที่เสียงระเบิดดังขึ้นแล้วรู้ว่าทหารไทยบาดเจ็บขาขาดบอกทหารไทยเราเป็นสุภาพบุรุษมาตลอดเราไม่สามารถตอบโต้อะไรเราได้แต่ฝังเก็บเอาไว้ในใจไม่รู้ว่าทหารไทยเองต้องเจอแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนในส่วนตัวคนไทยรู้สึกว่า มันเจ็บใจ ฟังเสียงฮะ
ไม่มีหรอกนะโหเยอะมากเยอะมากทุกครั้งที่มีเหตุการณ์ไม่ว่าจะการปะทะที่บ้านหนองจานผลักดันไม่ว่าจะเป็น ขาขาดปุ๊บ โทรหาพี่เอ๋ เราของเราโดนระเบิดนะหลังจากสิ้นเสียงระเบิดปุ๊บทหารมันเฮอยู่บนปราสาทตาควายผมเจ็บใจมากพวกผมทำอะไรไม่ได้ร้องไห้มีน้ำตาลูกผู้ชายอ่ะมีเจอกันเนี่ยกอดพี่ร้องไห้เลยนะนายทหารน่ะคือพี่จะบอกว่า พี่ไม่ได้คุยแต่มันเป็นเรื่องจริงที่ว่า พี่ว่าพี่อ่ะ เข้าใจทหารและประชาชนมากกว่า ใครหลายๆคนเพราะว่าพี่อยู่ตรงนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีหรอกนะชาวบ้านนะที่จะมานั่งบอกเจ๊เอ๋ฉันหนูพี่อย่างเงี้ยไม่มีเขากับนักข่าวเขาก็ไม่กล้าพูดใช่ไหมกับคนอื่นเขาก็ไม่กล้าพูดแต่กับพี่เอ๋พี่เอ๋กินนี่นอนนี่เขาก็นอนนี่อยู่ตรงนี้อยู่ด้วยกัน เย็นมาเจ๊เอ๋กินนี่เจ๊เอ๋กินนั่นอะไรอย่างนี้พี่จะบอกว่าทหารทุกคนน่ะเขาต้องการ เขาเรียกว่าอะไรเจ็บแต่จบอะพี่ ผมอะตายไม่เป็นไร รักษาผืนแผ่นดินไทยเราไว้นะพี่ อ่ะฝากท่านอนุทินเนาะ ก็เป็นนายกใหม่ป้ายแดงทำอะไรก็ทำเลยชัดเจนชัดๆไปเลยทำให้รู้ดิคนดูถูกไว้เยอะว่าอนุทินทำอะไรไม่ได้นะถ้าพี่นะใครดูถูกพี่แล้วว่าพี่ทำอะไรไม่ได้วันที่พี่มีตำแหน่งพี่สั่งเลย ถ้าคล้ำมายิง ไอ้ยิงให้มันจบดิทำไมอ่ะพื้นแผ่นดินไทยให้มันดิ้นอยู่ตรงเนี้ยพี่ถามว่าสระแก้วเนี่ยมันเดินเข้ามาขนาดเนี้ยผลักอกคนไทยอย่างเงี้ย ทำให้มันเห็นเลยยิงลงพื้นไม่ได้ยิงมึงกูยิงลงพื้นก่อนมึงกล้าเข้ามากูยิงมึงดิ้นไอ้พวกนั้นมันจะกล้าไหมไม่กล้าหรอกเขมรขี้ขาดตาขาวขี้บนสมองม้าเนี่ยเขาจ้างมา18 บาท แค่นั้นแหละพวกมันมีค่าแค่18 บาทพี่มองเขมร18 บาทโหเยอะมาก
คุณผู้ชมฮะ นี่เพราะนั้นฝากนายกด้วยเนี่ยนะเห็นแกปากอย่างเงี้ยแต่แกใจดีคุณผู้ชมฮะ